ข้าวพันธุ์61ครับ
จ้ะ
ยายเขาจะปลูกข้าวพันธุ์ประจำครับ ตรงเนี้ย
<laughs>
แต่เกี่ยวนะครับรถเกี่ยวต้องล้างให้สะอาดนะครับ
ค่ะต้องล้างรู้เราเป็นข้าวพันธุ์เขาจะล้างสีมาให้เราเลย
เนี่ย ข้าวพันธุ์ ล้างขัดสะอาดไม่ให้มีเม็ดอะไรปนเลยครับ
ใช่
เนี่ยครับ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ก่อนเกี่ยวเขามีคนงานมาเดินตัด
เป็น
เพราะ
มาเดินตัดข้าวดีดเนาะยาย
ข้าวที่มันรวงไม่สวยอ่ะรวงเม็ดไม่ดีหรือจะเป็นข้าวดีดปนนิดหน่อยเขาก็
อ๋อรวงไม่สวย ครับ
มาสอยออกไปหมด
ครับ
เราก็เสียค่าจ้างเขาอีกรอบนึง
ครับ เสียค่าจ้าง
เพราะเพื่อเราพื้นเราจะได้ดี
ใช่ใช่ยาย
นั่นแหละ
เนี่ยครับทำข้าวดีดก็ต้องดูแลจริงๆครับดูแลมาก
ได้ ที่จะขายข้าวพันธุ์ต้องดูพื้นที่ให้ดี
ครับ
ของป้าก็เส้นนู้นอีกในนู่นนาบ้านนู้นด้วย
วันนี้ไหมเกี่ยววันนี้ไหม
เดี๋ยวก็เกี่ยวเรื่อยไปในสวนนู่นอีก
ในสวนคือ
นู่น ข้างในนี่
อ๋อข้างในสุดแปลงนู่นเหรอยาย
มีอีกสองเจ้า ใช่ป้าแหละป้าเท่า
อ๋อป้า ก็คือเป็นข้าวพันธุ์อ่ะพูดกันง่ายๆนะครับผมท่านผู้ชม
ข้าวพันข้าว
พันธุ์ข้าว คือยายเขาจะได้ราคาเต็มก็คือว่าข้าวพันธุ์เนี่ยห้ามมีเม็ด
ใช่
ปน
เดี๋ยวเขาไปกออีกถ้ามันมี
เขาใช่ครับ
ไม่โดยมากมันจะไม่มีเพราะเราขายประจำอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะไม่ค่อยมีนะ
ครับเนี่ยครับข้าวพันธุ์61ครับผม เนี่ยครับป้าแกปลูกแต่ข้าวพันธุ์ครับผม ก็คือก็จะมีคนที่เขา
ถ้าขายพันข้าวเปลี่ยนไม่ได้หรอกเปลี่ยนที่มันเสีย
เนาะอ๋อ
ที่มันก็จะเป็นข้าวทุกคนที่ปนด้วยอย่างนี้ขายพันไม่ได้
ครับ ขายไม่ได้ก็คือทำข้าว
อ่ะ ต้อง
พันธุ์อย่างเดียวครับผม FC เนี่ยครับก็คือชาวนาก็ไม่ใช่ว่าจะทำแต่ข้าวอันนี้นะครับก็คือข้าวพันธุ์ด้วยข้าวแป้งส่งออกด้วยครับผมท่านผู้ชมเนี่ยครับ
ใช่
ชาวนาก็ยังว่าแหละครับได้ราคาก็ดีใจครับผม
จ้าจ้าโห
ก็ค่าปุ๋ยค่ายาเราเนาะค่าจ้างครับหลายอย่างครับท่านผู้ชม
ใช่
ชาวนาไม่มีเงินเดือนก็อย่างเงี้ยแหละครับผม <laughs> ก็สู้ๆกันไปครับผม
นี่ไม่ดีป้ายังงงเลยดินไม่ดีนี่เห็นไหม
เนี่ยตรงเนี้ยดินไม่ดีก็อาจจะเสียไป
รวงมันก็เลยไม่ได้เหมือนเขา
ล่องเนี่ยครับเนี่ยครับ
ปรับปรุงอีก
ครับเพราะว่าส่วนมากก็เราก็ลูกชาวนากันเยอะแล้วครับรู้ๆกันอยู่ครับผมเมืองไทย
นี่เตรียมอยู่ไหมเนี่ยเขียวมาแล้วก็กลัวอีกคุณบอก
เนี่ยครับเนี่ยครับกลัวเนี่ยครับเจอฝนก็ไม่ได้ต้องหยุดเลยครับ
ใช่ไม่ได้
เนี่ยครับ
มันหลายประเด็นอะประเด็นก็
ใช่ครับ
เรียบร้อยฟางเฟิงเรียบร้อยก็โล่งไป
เรียบร้อยเนี่ยครับนี่เขามาตีฟางพรุ่งนี้เลยเปล่ายายเกี่ยวเสร็จเขาก็มาตีเลย
เขาไม่ได้มาตีเขาก็จะมาจองเอาเลยถ้าฝนไม่ทำเขาก็เร็วดีถ้าฝนทำเขาก็เอาไม่ได้
อ๋อ ครับ
ยายก็เผาไม่หมดตอนนี้ก็หนักใจอีก
หนักใจเผาก็ผิดกฎหมายนะครับ
ทำยากอีกย่างไม่ลงอีก
<laughs> เผาก็ผิดกฎหมายอีกทีเนี่ยโอ้ยลำบากครับผมท่านผู้ชมเผาไม่ได้นะครับ
ใช่
ผิดกฎหมายครับผมท่านผู้ชม มาดูรถเกี่ยวต่อเลยครับอ่ะยายก็ทำเป็นข้าวพันธุ์61ครับผม ก็ได้ราคา12,000ครับผม12,000ก็ได้ราคาหน่อยเพราะเป็นข้าวพันธุ์ อย่างรถเกี่ยวอย่างงี้มาเกี่ยวนะครับ ต้องล้างทุกซอกทุกมุมไม่ให้มีเม็ด ข้าวปนอยู่ในตัวรถเลยนะครับถึงจะลงมาเกี่ยวได้นะครับ ต้องล้างให้เอี่ยมให้สะอาดจริงๆครับผม ไม่ใช่ว่าเกี่ยวนานี้แล้วมาเกี่ยวไม่ได้นะครับผมท่านผู้ชม ต้องล้างให้สะอาดเช็ดให้สะอาดทุกซอกทุกมุมเลยครับห้ามมีเม็ดข้าวลงเหลือแม้แต่เม็ดเดียวครับผมจริงๆครับผม ถ้ามาเกี่ยวข้าวพันธุ์นะครับ ทุกอู่ทุกค่ายครับผมถ้าคันไหนไปเกี่ยวข้าวพันธุ์ครับต้องทำอย่างนี้หมดเลยครับ งานไม่ได้ครับผม แต่ก่อนจะเกี่ยวก็ต้องจ้างคนมาตัดข้าวที่มันเสียไปครับ นะไปรับชมเจ้าวรพจน์ของแท้กันต่อครับผมนี่สิ ทีมงานตีหนูไปไหนหนูวิ่งออกเยอะแยะแล้วเนี่ย คุณฟ้าคุณฝนอีกแล้วครับผมท่านผู้ชม ก็ดัดแปลงกันได้ครับรถทุกวันเนี่ยครับ ช่างไทยเราเก่งอยู่แล้ว ดัดแปลงในทางที่ถูกนะครับไม่ใช่ว่าไปดัดแปลงในทางที่ผิดครับผมท่านผู้ชม <laughs> หลายค่ายหลายอู่เขาเก่งๆกันทั้งนั้นเลยครับผม ครับเราก็ตามไปกับเจ้าวรพจน์นี่แหละครับผม โอ้ทางนู้นเป็นไรเนาะ รอรุ่งเจริญการช่างครับผม มารับชมกันต่อเลยครับ เลนเงาเงาเงี้ยแสบตาเลยครับผมเงาวับเงาวับเลยครับ เงายิ่งกว่ากระจกอีกครับผมล้างให้เอี่ยมล้างให้สะอาด ไม่งั้นเขาไม่ให้เกี่ยวครับผมไม่สิ เกี่ยวข้าวพันธุ์61ครับผมอันนี้ก็ไปเป็นข้าวพันธุ์พืช ที่โรงสีเขาเอาไปเป็นข้าวพันธุ์ข้าวปลูกครับผม ว้า โอ้เต็มอุ้มแล้วครับหลบ มาแล้วครับ น่าจะตัวกาดหลุดมั้งครับเนี่ยซ่อมเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวนั่งในร่มก่อนครับผม FC วรพลจะเต็มอุ้มแล้วครับอุ้มที่2แล้วครับ ไปแล้วครับ ก็ รุ่งเรืองการช่างครับผม FC มาครับสรวิทย์ ตัววรพจน์น่าจะอุ้มอยู่ที่2 ตันครับ โชเฟอร์ไม่กลางร่มเลยครับแน่นอนของแท้จริงๆเลย บอกร้อนแค่นี้ก็ทนไหวครับผมโชเฟอร์บอก <laughs> ร้อนกว่านี้ไม่มีปัญหาครับผม เกี่ยวลั่นลั่นทุ่งเลยครับผม FC มาเรื่อยๆมากระหึ่มกระหึ่มกันเลยครับเสียงกระหึ่ม วูบวาบวูบวาบเลยครับผม เกี่ยวไม่ทันฝนครับผม ตกเย็นมาไม่แน่ครับผมเนี่ย แต่คนจะเกี่ยวเขาก็ได้วิทน้ำออกก่อนครับผม แต่หน้าเขตทางนี้ยังไม่ค่อยเจอติดลมเท่าไหร่ครับผม ว่าทางนี้ดินมันแข็งหน่อยครับผม โชว์เดียวโชว์เดียวก่อนครับผมชอรุ่งเจริญการช่างครับผมเป็นสิ อ๋อแตงโมนี่เก็บได้แล้วครับผมเนี่ย มันได้เก็บได้แล้วครับเนี่ย เดี๋ยวถ้าโดนน้ำไม่ได้นะครับมันอมน้ำครับเนี่ย เก็บได้แล้วแตงโม เดี๋ยวหลบร่มก่อน มาช่วยกันให้เสร็จนี่ก็ได้แล้วครับ5 อุ้มครับผมวรพจน์คันละ2กับสรวิทย์ คนละ2อุ้มก็ชอได้ไปแล้วอุ้มหนึ่งก็นี่คืออุ้มที่2มาดูกันว่าจะได้ประมาณกี่อุ้มครับผมข้าวปลูกข้าวปลูกครับผม ดันเคียงคู่กันมาเลย สามัคคีคือพลังครับผมไม่ได้ ดันกันไปยาวๆเลยลูกเพ่ <coughs> ขึ้นไปก่อน น่าจะขึ้นไปเก็บข้างบนให้ลูกพี่ใหญ่วรพจน์เก็บข้างล่างครับผม เดินฝั่งนี้ไม่ได้ครับฝุ่น มันตีลมลงไปพอดีครับ น่าจะถอยเก็บเรียบไปเลยครับผมเนี่ย หน้าสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม แปลงฝั่งนี้ครับผมเดี๋ยวลงไปดูด้านล่างต่อครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวดูวรพจน์การช่างครับผม FC โชว์เดียวโชว์เดียวไปก่อนครับผมตอนนี้ โอ้ทีมงานทีโอไม่ไรหมดเลยครับ เงียบ ลงไปแปลงข้างล่างต่อเลยครับลูกพี่ตามไป นะครับ ถ้าแดดออกนี่ถ้าฝนไม่ตกพรุ่งนี้ก็ทีมงานอัดฟางก็มาเอาแล้วครับ ไม่ต้องเผาครับเนี่ยดีครับผม ถ้าเผามันก็เป็นมลพิษเดี๋ยวผิดกฎหมายอีกครับท่านผู้ชม ให้เขามาอัดเอาฟาง ไปใช้ในการเกษตรใช้วัวให้ควายกิน หรือเอาไปปลูกทำปุ๋ยก็ได้ครับผม รุมรุมรุม ดันคู่เคียงคู่กันไปเลยครับผมท่านผู้ชม เราก็ดักอยู่ฝั่งนี้แหละครับ นะครับก็จะเป็นพวกเสาไฟฟ้าแรงสูงครับผม ประมาณนี้แต่ก็ทำนาได้ครับผมถึงจะมีไฟฟ้าแรงสูง เราก็ทำนาได้ครับ ไม่ใช่ปัญหาครับผม FC สรวิทย์นำหน้าไปแล้วครับบรพจน์ตามหลังไปเรื่อยๆครับผม ตามกันไปติดๆยาวๆเลย ครับถ้ารถ 3-4 คันก็แป๊บเดียวครับผม ดันกันไปยาวๆ ดูข้าวข้าวแน่นๆเลยครับท่านผู้ชม ข้าวพันธุ์ข้าวพันธุ์ปลูกข้าวพันธุ์ข้าวปลูก อันนี้ก็เต็มพอดีครับ อุ้มที่สองของชอรุ่งเรืองครับผม ก็จะเป็น6อุ้ม6อุ้มนะครับ กะว่าน่าจะ6 6 6 7 8ตีไป8อุ้มนะครับคร่าวๆนะครับ นิ่มนิ่มนิ่มเนียนเนียนเลยครับ ครับการข้าวล้มนิดๆหน่อยๆครับ การทำงานของลูกดาวครับเนียนๆเลยครับ ไม่ใช่ปัญหาครับผม FC แน่นอนแน่นอน ใกล้แล้วครับใกล้จะเสร็จแล้วครับทุ่งนี้ครับผม3 คัน 3 ค่ายจัดเต็มระบบเลยครับ ว้าวุ่นว้าวุ่นเลยครับวันนี้ เต็มแล้วครับ6อุ้มนะครับ6 7 8อ่ะผมว่าน่าจะได้8อุ้มนะ คร่าวๆนะครับ เจ้าตอร หลบอยู่ หลบแดดก่อนครับท่านผู้ชม อยู่ใต้เสาไฟฟ้าเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวแดดครับ <laughs> แต่ยังว่าแหละครับท่านผู้ชมมันก็อย่างเงี้ยแหละครับ แต่ถ้ามีลมเย็นอยู่ครับอ๋อสดชื่นสดชื่นครับผม หลบแดดหลบแดดถ่ายก่อนครับผม FC ใกล้แล้วครับ ถึงไหมเนี่ย8อุ้ม มาลุ้นกันครับผม คล่องจริงๆเลยครับรถใหม่กับรถเก่าเนี่ย ถ้าบิ้วดีๆเนาะรถเก่าดูครับ ไม่ต่างอะไรกันมากเลยครับ แต่รถใหม่ก็อะไรมันก็จะใหม่กว่าครับประมาณเนี้ยครับ รถเก่าก็ธรรมดาครับผม เฟียวฟ้าวเฟียวฟ้าวเหมือนเดิม อ่ะ ให้รุ่นพี่ไปก่อน โอ้ พี่ทางโน้นไม่ไปตีเมื่อกี้ ออกตั้งหลายตัว7 อุ้มกว่าครับ ไม่ถึง8 อุ้มเต็มครับผม เรียบร้อยไหมมีไหมหนูอุ้ยมันออกไปทางนู้นแล้วลูกพี่ เทข้าวแล้วครับ7 อุ้มกว่าครับผม ไม่ถึง8ครับท่านผู้ชม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแปลงเนี้ยครับผมท่านผู้ชม มาดูกันครับโบเดียวหรือโบคู่ครับเนี่ย ของหายเงียบกิ๊บเลยครับโบเดียวครับผมท่านผู้ชม เสียงหวานเจี๊ยบเลย สวยงามๆเลยครับ ชื่อนี้ก็รู้อยู่ครับผมสรวิทย์เจริญการช่างครับผมไปสิ นะครับมอเตอร์ สวยๆเลยครับผม วันนี้รอก่อนครับผม ก็คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับผม FC อิสระบนยอดหญ้าดีกว่าขี้ข้าในห้องแอร์นี่เชียบอีกแล้วครับผมคำคมบาดตาบาดใจครับผม คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม FC คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับทำคลิปผิดพลาดประการใด ก็ขอโทษขออภัย ไปทาง FC และท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ